ก็ได้ดูจบกันไปแล้วนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งกว่ามันจะชนะได้เอาทำแบบลุ้นใจหายใจคว่ำลุ้นเนี่ยลุ้นจนเหนื่อยอ่ะเหนื่อยจริงๆกับทีมนี้ นะครับ MVP คงไม่ใช่ใครอื่นไกลครับผมก็คงจะเป็นวิกตอร์ลินเดเลิฟของเรานั่นเอง พี่แกนะครับก็ได้มายืนจับคู่กับมักควายอีกแล้วทำดีนะครับวันนี้ แล้วก็ทางโอนาน่าก็ดีนะครับแต่ว่า เห็นแล้วพวกกองหน้า นอกจากไอ้พวกกองหน้าไอ้3ตัวบนน่ะแรดฟอร์ด กานาโชฮอยลุนโอ้โห พูดมาขนาดนี้มึงไม่ต้องอันนั้นละ แบบ ไม่รู้ว่ามายิงยังไงอ่ะไม่รู้ว่าพวกมันเล่นกันยังไงนะครับแต่รู้ว่า หนักใจ หนักใจจริงๆกับแมนยู กว่าที่แบบจะชนะได้แต่ละแมตช์นี่โอ้โหทำเอาหืดจับขึ้นคอ ผมนี่แบบ เหนื่อยเหนื่อยกับมันนะครับ โดยที่ครึ่งแรกนี่โอ้โห โอกาสก็มีตั้งเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ลูกรักกูกานาโช แล้วมึงก็แบบอะไรวะ ไอ้ฮอยลุนถวายพานอย่างเทพแต่เสือกแต่งหลบและก็ยิงไม่ได้ยิงด้วย <laughs> ยิงติดอีกโอ้ย ชีวิต แล้วยังไม่พอครับไอ้ยังมีอะไรวะ ผู้ตัดสินก็แบบ ไม่เกรงใจกันเลย ผู้ตัดสินนะครับ ผมมีความคิดแบบทฤษฎีสมรู้ร่วมคิดนะแบบว่าผู้ตัดสินนี่ มันรวมหัวกันแบบมาแกล้งแมนยูหรือเปล่านี่ไม่เข้าใจนะครับเพราะว่า หลังๆนี่แบบผู้ตัดสินนี่มันไม่ค่อยจะเป็นใจกับเราสักเท่าไหร่นะ อย่างบางลูกก็แบบอ้าวไอ้นี่ทำออกอะไรเสือกให้นี่อีก แล้วก็จะมีไอ้นี่ไอ้นี่อีกโอ้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย และยังไม่พอครับแมนยูนี่ ลูกเตะมุมโอ้มึงได้ต่อให้บอกไว้เลยนะครับต่อให้มันได้เตะมุม10ครั้ง ผมกล้าพนันได้เลยมันจะเข้า 0.5 ลูก พูดง่ายๆต้องให้โอกาสมาสัก20ครั้งอ่ะถึงจะยิงได้1ลูกโอ้ แมนยูกู เหนื่อยเหนื่อย เอาเป็นว่าส่วนถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรแล้วครับยูโรป้าแน่นอน เผลอๆยูโรป้าอาจจะไม่ได้ไปต่อด้วยเพราะว่ามันต้องไปผ่านรอบคัดเลือกอีกใช่ไหม แล้วก็ วันนี้ครับทางแมนยูอ่ะชนะก็ถือว่าดีไปนะครับ แต่ว่าทางกองหน้านี่ผมว่าต้องไปปรับปรุงนะทั้งฮอยลุนแรดฟอร์ดกานาโชโอ้โห บอกชื่อมาเนี่ย หลายๆคนนี่ก็แบบ พร้อมที่จะส่ายหัวส่ายหน้ากันแล้ว เดี๋ยวนี้นะครับเราต้องไปฝากความหวังกับแม็กโทมิเน่แม็กไกวลินเดเลฟบรูโน่อะไรพวกนี้แทนนะส่วนพวกกองหน้าก็ นั่นแหละสำหรับวันนี้มาบ่นให้ฟังเฉยๆครับไม่ได้พูดคุยอะไรมากรูปเกมก็อย่างที่เรารู้กัน ดีที่มันเป็นลูตันทาวน์ถ้ามันเป็นทีมอื่นนะผมว่า 3-0 ตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วสำหรับวันนี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ